IRIS Cloud เสนอตอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ อ้ายฤทธิ์และอ้ายรานทำธุรกิจขายของเล่นเหมือนกัน วันนี้ทั้งคู่ไป present งานที่ต่างประเทศ และก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ไฟล์งานที่พวกเขาใช้ present ถูกไวรัสเล่นงานอย่างหนักทำให้เปิดไม่ได้ อ้ายรานแก้ปัญหาด้วยการทำไฟล์งาน present ใหม่ ซึ่งจำเป็นต้องใช้เวลานาน และลูกค้าก็รอไม่ไหวทำให้อ้ายรานเสียโอกาสที่จะได้งาน ขณะที่อ้ายฤทธิ์ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ดึงไฟล์งานที่เก็บไว้บน IRIS Cloud ที่มีการ backup ข้อมูลแบบอัตโนมัติก่อนหน้าที่ไฟล์จะโดนไวรัสเล่นงานอ้ายฤทธิ์สามารถดึงไฟล์งานจาก IRIS Cloud ได้อย่างรวดเร็วทันใจ และ present ลูกค้าได้ทัน สุดท้ายลูกค้าประทับใจ และตัดสินใจซื้อสินค้าจากอ้ายฤทธิ์เป็นเงินจำนวนมากอ้ายฤทธิ์ happy แล้วคุณล่ะ ถ้าเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ คุณอยากเป็นอย่างอ้ายฤทธิ์หรืออ้ายราน IRIS Cloud ให้ทุกโอกาสเป็นไปได้